Hello everyone, welcome to Math Classroom by Teacher Tida นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เป็นห้องเรียนคณิตศาสตร์สำหรับนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หรือเกรดเอกนั่นเอง มาดูที่unit แรกนะคะ unit แรกเราจะไปที่เรื่องระบบจำนวนจริงหรือ real number นั่นเอง พร้อมที่จะมาทำความรู้จักกับระบบจำนวนจริงหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จำนวนจริงนะคะ คือจำนวนที่สามารถเขียนแทนด้วยจุดบนเส้นจำนวนจริงนะคะ โดยจะแทนจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะแทนได้เพียง 1จำนวนเท่านั้นนะคะ จะเป็นจำนวนอะไรก็ได้ที่อยู่บนเส้นจำนวนจำนวน1จำนวน 1.00001 ก็เป็นจำนวนถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยผังเขามีผังโครงสร้างของจำนวนจริง โดยใช้ตัวย่อว่า R นะคะจำนวนจริงเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะ และจำนวนอตรรกยะใช้ตัวย่อ Q นะคะกับ Q prime จำนวนตรรกยะนะคะ จะประกอบไปด้วยก็แยกย่อยลงไปอีกเนาะจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มประกอบไปด้วยอะไรบ้างจำนวนเต็มลบเต็มศูนย์แล้วก็เต็มบวกนะคะ ซึ่งนักเรียนเคยเรียนมากันแน่นอนอยู่แล้วในช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถูกไหม ทีนี้เต็มลบ ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ บนเส้นจำนวนสามารถต่อไปได้อีกเลย0มีตัวเดียวเท่านั้นจำนวนเต็ม0นะคะ ส่วนจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับ natural number นั่นเองจำนวนนับเนี่ยก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆเลย ไม่มีที่สิ้นสุดเลยใช่ไหมคะ ทีนี้จำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มเหรอคะ มีอะไรบ้าง ก็จะมีเศษส่วนกับทศนิยมถูกไหม เศษส่วนก็จะถูกแบ่งไปด้วย เศษส่วนแท้ เศษส่วนเกิน และจำนวนคะ โดยมีเงื่อนไขนะคะ มีข้อแม้อยู่ว่า a ส่วน b โดยที่ b จะต้องไม่เท่ากับ 0 เพราะอะไร เช่น เศษ1ส่วน0ทำไมคะ หาค่าไม่ได้นะคะ ดังนั้น b ของเราจึงต้องไม่ใช่0นะคะ ต้องไม่เท่ากับ 0 ตัวต่อไปจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มตัวต่อไปนะคะ ก็คือทศนิยม ทศนิยมจะมีด้วยกัน 2 แบบ คือแบบรู้จบกับไม่รู้จบ แบบรู้จบคืออะไร หารออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ 0.24 หรือ 24.601 ถูกไหมคะ นี่คือจบ แต่ถ้ามันไม่รู้จบจะเป็น 2.22222 แล้วที่เขาใส่ไข่ปลาไว้ 3 อันเนี่ย 3 เม็ดเนี่ย คืออะไรคะ คือ 2 มันสามารถเดินทางไปได้อีกถูกไหมคะ สามารถไปได้อีก ดังนั้นจะเขียนแทนด้วยว่า 2.223 ถูกไหมคะ ส่วน 3.548888 ไปเรื่อยๆใส่ไข่ปลาไว้อีกแล้วแสดงว่า ตัวนี้มันจะกลายเป็น 3.548 ซ้ำถูกไหมคะ ซ้ำด้านบนอะ ตัวนี้นะคะคือแบบ รู้จบกับไม่รู้จบแต่ทำไมมันซ้ำตัวเดิมๆถูกไหมคะไอตัวที่มันไม่รู้จบเนี่ยมันซ้ำตัวเดิมถูกไหมมาดูกันที่จำนวนอัตตกยะจำนวนอัตตกยะหรือจำนวนที่ถอดรากไม่ได้นั่นเอง มีด้วยกัน2แบบนะคะจำนวนที่ถอดรากไม่ได้ ทศนิยมซ้ำแบบไม่รู้จบแบบไม่รู้จบหมายความว่าต่างยังไงกับไม่รู้จบตัวนี้ ต่างยังไงกันกับไม่รู้จบตัวนี้คะ ตรรกยะกับอตรรกยะ ไม่รู้จบของอตรรกยะคือ 1.214368 มันไม่ได้ซ้ำที่8เห็นไหมคะ มันซ้ำอะไรก็ไม่รู้ในตัวของมันเอง ไปเรื่อยๆเลยอาจจะไม่ใช่6 8แบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยอาจจะเป็น5 6 7ต่อกันไปเลยโดยที่ไม่รู้ว่าเลขตรงนี้ที่ต่อเนี่ยคืออะไรนะคะ มาดูกันที่นิยามนะคะ ของจำนวนจริงเขาว่าไว้ว่าจำนวนจริงใดๆเป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเห็นไหมคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น นี่นะคะนิยามจำนวนจริงใดๆจะเป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นมาดูค่ะความหมายของจำนวนตรรกยะก่อนอันดับแรกนะคะจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนกับทศนิยมซ้ำได้นะคะอย่างที่บอกเลยอธิบายไปแล้วถ้า A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆนะคะจำนวนตรรกยะคือ A ส่วน B ซึ่ง B ต้องไม่เท่ากับ0ใช่ไหมคะบอกไปแล้วอธิบายไปแล้วตัวอย่างนะคะของจำนวนตรรกยะมีอะไรบ้าง0 2 25 -8 -8 นะคะเศษ3ส่วน4ลบเศษ5ส่วน6แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหม มาค่ะมาดูกันที่จำนวนอตรรกยะนะคะหมายถึงจำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมซ้ำได้นั่นเอง เงื่อนไขนะคะถ้า A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆจำนวนอตรรกยะคือ A ส่วน B ซึ่ง B ต้องไม่เท่ากับ0เงื่อนไขเหมือนกันกับจำนวนตรรกยะเลยถูกไหมคะมันก็คือเงื่อนไขของเศษส่วนนั่นแหละ ตัวอย่างนะคะของจำนวนอตรรกยะเช่น 1.2345678 9 1 0 1 1 1 2 1 3 ตัวต่อไปไม่สามารถเดาได้นะคะว่ามันจะเป็นเลขอะไรตัวต่อไปนะคะแต่มันมีต่อไปเรื่อยๆเห็นไหม 3.4323223 222 ไปเรื่อยๆอีกเหมือนกัน ลบ 14.2121121112111 เห็นไหมคะ ไปเรื่อยๆ โดยที่ตัวต่อไปจะเป็น 1 หรือไม่ก็ไม่รู้ รูท2นะคะ รูท3ไม่สามารถถอดออกมาให้เป็น จำนวนเต็มได้นะคะ ลองไปกดเครื่องคิดเลขดูมีค่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ได้ ตัวทศนิยมมาเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นจำนวนอตรรกยะ พอเข้าใจไหมคะว่าจำนวนตรรกยะกับอตรรกยะต่างกันอย่างไร ข้อแตกต่างคือ 1จำนวนตรรกยะสามารถทำไมคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนกับทศนิยมซ้ำได้ถูกไหม แต่จำนวนอตรรกยะไม่สามารถเขียนได้นั่นเอง ต่างกันแค่นี้เลยนะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะ ค่ะ มากันที่ exercise นะคะ หรือแบบทดสอบนั่นเอง แบบทดสอบมีด้วยกันอยู่ 10 ข้อนะคะ มาดูที่คำสั่งค่ะ จงพิจารณาจำนวนต่อไปนี้ว่าเป็นจำนวนตรรกยะหรือจำนวนอตรรกยะนะคะ ถ้าเป็นจำนวนตรรกยะให้ทำเครื่องหมายถูก แต่ถ้าเป็นจำนวนอตรรกยะให้ทำเครื่องหมายผิดนะคะ ดังนั้นมาดูที่ข้อแรกค่ะ 0.12 0.12 เป็นจำนวนอะไรเอ่ย เป็นจำนวนทศนิยมที่ทำไมคะ รู้จบ ดังนั้นเป็นจำนวน ตรรกยะนั่นเอง จำนวนตรรกยะให้ทำเครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมาย ถูกใช่ไหมคะ มาดูที่ข้อที่2เลยค่ะ 111.111 เป็นทศนิยมที่รู้จบเหมือนกันถูกไหมคะ เหมือนข้อแรกเลย ดังนั้นเป็นจำนวนตรรกยะทำเครื่องหมายถูกนะคะ ข้อที่3 รูท2มีในตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะ ลองย้อนกลับไปดู มีในตัวอย่างรูท2เป็นจำนวนอตรรกยะนั่นเองนะคะ ให้ทำเครื่องหมาย ผิดนะคะจำนวนอตรรกยะ ข้อที่4รากที่3ของ8มาดูรากที่3ของ8มีค่าอยู่เท่าไหร่เอ่ย รากที่3ของ8นะคะ รากที่3รากที่3ของ8นะคะ มีค่าอยู่เท่าไหร่เอ่ย รากที่3ของ8มีค่าลองคิดนะคะ เดี๋ยวเชื่อจะพาคิดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมีปัญหากับการเขียนนิดหน่อย รากที่3ของ8นะคะ หรือมันจะเท่ากับ รากที่3ของตัวอะไรคูณกันอยู่กี่ตัวคะ2ใช่ไหมคะ คูณกันอยู่3ตัวนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย มันจะได้ รากที่3ของ2กำลัง3นะคะ รากที่3ของ2กำลัง3ถอดรากออกมาแล้วได้2ถูกไหมคะ ดังนั้นรากที่3ของ8มันจะมีค่าอยู่ที่2นั่นเอง2เป็นจำนวนเต็มถูกไหมคะจำนวนเต็มจึงกลายเป็นจำนวน ตรรกยะนั่นเอง ให้ทำเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายถูกใช่ไหม ลบออกก่อน มาดูข้อที่5เลยค่ะ เศษ3ส่วน7มีค่าเท่าไหร่เอ่ย เศษ3ส่วน7มีค่าเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ กดทศนิยมแล้วจะได้0จุดเลขอะไรก็ไม่รู้ยาวไปหมดเลย ดังนั้นมันเป็นแบบรู้จบหรือไม่รู้จบ เป็นแบบไม่รู้จบที่ซ้ำไหม ไม่ซ้ำดังนั้นนะคะ เป็นจำนวนอตรรกยะนั่นเอง ทำเครื่องหมายผิดนะคะ ข้อที่6ถึง10นะคะ ฝากให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านหรือกลับไปลองคิดดูนะคะ ลบรากที่2ของ25ลบเศษ20ส่วน2ข้อที่8นะคะคือค่าพาย ข้อที่9 1.245 ซ้ำนะคะ ข้อที่10ลบรูท6นั่นเอง 5 ข้อนะคะ นักเรียนลองไปหัดทำดูนะคะเฉลยมาให้แล้วครึ่งหนึ่งค่ะสำหรับ topic นี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ See you next time ค่ะ